สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมบ้าน บ้านสำเร็จรูปนะครับของบ้านไม้อินเตอร์ขอนแก่นที่อยู่ติดถนนเลยนะครับ จากเมืองขอนแก่นนะครับที่จะไปน้ำพองอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ก่อนที่จะถึงอำเภอน้ำพองประมาณ หก กิโลเมตรนะครับ ที่อยู่ด้านหลังของผมนั้น เป็น บ้านสำเร็จรูปที่สวยงามมากนะครับ เป็นอัตลักษณ์ของทางร้านไม้อินเตอร์ขอนแก่นเลยนะครับ ที่อยู่ติดกับ บ้านที่อยู่ด้านขวามือนั้นเป็นบ้านพาฝันนะครับ ผมได้ทำคลิปไปแล้วคลิปนี้เป็นคลิปของบ้านชมเดือนนะครับ ที่มี ระเบียงด้านหน้านะครับ ที่มี ม้านั่งอยู่สองด้านเลยนะครับอย่างสวยงามเลยนะครับท่านผู้ชม ฝาบ้านนะครับเป็นไม้สนนะครับ ทั้งสองชั้นเลยนะครับ ชั้นล่างกับชั้นบนนะครับ ชั้นบนนั้นท่านผู้ชมก็จะมองเห็นระเบียงที่อยู่ด้านบนมีม้านั่งด้วยนะครับ ครับหน้าต่างที่ดีไซน์นะครับไปตรงที่ท่านผู้ชมเห็นบันไดโค้งขึ้นไปนี่เป็น บ้านของพาฝันนะครับ ที่อยู่ติดกัน คนละส่วนนะครับ แต่ว่าเป็นบ้าน ชมเดือนนั้นที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ที่เป็นหลังคา single roof นะครับ มีห้องนอนด้านบนนะครับ อันนี้ครับระเบียงด้านบนนะครับ ที่มีม้านั่งอยู่สองด้านเลยนะครับ หลังคานะครับที่ เป็นหลังคาแบบหลังคา single roof นะครับที่ นำเข้ามาจากแคนาดาเลยนะครับ เป็น อัตลักษณ์ของบ้านไม้อินเตอร์ขอนแก่นนะครับ หลังคาเป็น single roof นะครับ เป็นส่วนผสมของไฟเบอร์ กลาสนะครับ กับยางมะตอยนะครับ ซึ่งนำเข้ามาจาก แคนาดานะครับ ที่มีความสวยงามแล้วก็มีความทนทานอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ ครับบ้านชมเดือนนั้นนะครับ เป็นบ้านที่ออกแบบเป็นอัตลักษณ์ของทางร้านเลยนะครับ เป็น ทางร้านที่ได้ออกแบบ แล้วก็ได้ตั้งไว้โชว์ให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้เข้ามาชม บ้านนะครับสำเร็จรูป ที่เป็นบ้านโครงเหล็กนะครับ ที่เป็นฝาไม้สนนะครับ ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่มีชื่อว่าชมเดือนนะครับ จากที่ผมเดินขึ้นไปนะครับ ทางร้านเขาก็ได้ทำเป็นประตูเหล็ก เป็นประตูบานเลื่อนนะครับ บานเลื่อนไม้ ไม้สน เราเดินเข้าไปเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมด้านในนะครับ นี่ครับบรรยากาศด้านในนั้นนะครับ ทางเจ้าของร้านเขาก็ทำเป็น ที่รับรองลูกค้านะครับ ที่เข้ามานั่งชมหรือว่าจะมาพูดคุย ดู รายละเอียดหรือว่ามาติดต่อสอบถามนะครับ เกี่ยวกับ เรื่อง บ้านไม้สำเร็จรูปนะครับ ที่จะให้บ้านไม้อินเตอร์ทำหรือว่าสร้างบ้านให้นะครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับเป็นห้องนอนที่อยู่ใต้หลังคานะครับ ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง สำหรับท่านที่ชอบบ้านไม้สำเร็จรูปหรือว่าจะไปทำเป็นรีสอร์ทนะครับ มีบันไดขึ้นนะครับเนี่ย เป็นบันไดโครงเหล็กนะครับ ผมว่าห้องลักษณะอย่างนี้ มันก็เป็น น่าจะไปทำเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับ ที่อยู่ในไร่ ผมว่าบรรยากาศก็น่าจะดีนะครับ อย่างนี้ นี่ครับอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมีบันไดที่สามารถที่จะเก็บขึ้นไปได้เลยนะครับ และเวลาเราจะลงก็ลงมาได้ คือห้องนี้นะครับ ห้องอยู่ใต้บันไดตรงนี้ที่มีระเบียง ด้านนู้นนะครับ ขึ้นได้สองทางนะครับ ด้านในบ้านก็สามารถขึ้นได้ แต่ว่าต้องเอา บันไดเหล็กตัวนี้ลงนะครับ สามารถที่จะยกพับขึ้นเก็บได้อย่างนี้เลย หรือจะขึ้นไปทางบันไดโค้งด้านนอกก็ขึ้นไปได้นะครับ ห้องน้ำนะครับ นี่ห้องน้ำ ที่เป็นประตูเลื่อนปิดนะครับ ภายใน ของบ้านชมเดือนนี้นะครับ ที่ติดตั้งเครื่องสุขภัณฑ์ มีชักโครกอ่าง ล้างหน้านะครับ ที่ติดตั้งได้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มีส่วนที่จะเป็นห้องครัวก็ได้นะครับ หรือห้องเก็บของเล็กๆ แล้วแต่ว่าเราจะทำเป็นห้องลักษณะไหน ผมว่าห้อง เล็กๆ อย่างนี้กระทัดรัดดีไซน์ออกมา ผมว่ามันก็เป็นห้องที่ ก็น่าอยู่เหมือนกันนะครับ อยู่อีกแบบหนึ่ง ข้างล่างนี้นั่ง เป็นห้องพักผ่อนนะครับ มีทีวงทีวีตู้เย็น จะขึ้นนอนก็นอนข้างบน หรือจะนอนด้านล่างก็ได้ก็แล้วแต่ แล้วแต่ท่านผู้ชมที่ ที่ชอบเลยนะครับสำหรับบ้านชมเดือนนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น บาทขนาดนะครับ สามจุดสอง เมตรคูณ หกจุดห้า เมตรนะครับ มี ประกอบไปด้วย หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องน้ำ สอง ห้องนอน สอง ห้องใต้หลังคาเลยนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศที่ บ้านชมเดือนที่เล็กกระทัดรัด ผมว่า ราคาก็อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น บาทนะครับ ท่านผู้ชมถ้าซื้อไปนะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มเติมพวกเหล็กดัดลูกกรง เพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับ ผมจะเลื่อนให้ดูว่าประตูนะครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกอย่างนี้ ห้องนี้เป็นห้องโถงนะครับ ทำเป็นห้องรับแขกหรือว่านั่งพักผ่อนดูทีวงทีวี ผมจะพาขึ้นเดินไปชมระเบียงด้านบนนะครับ เป็นบันไดโค้ง พอเดินขึ้นมาแล้วมัน มีระเบียงที่อยู่ด้านบน นั่งชมวิวชมจันทร์ในตอนกลางคืน ผมว่าโอ้ยิ่งตอนเย็นหรือว่าตอนเช้า ถ้าท่านผู้ชม ชอบบรรยากาศอย่างนี้นะครับเอากาแฟมานั่ง จิบกาแฟในตอนเช้าๆผมว่าได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่ง ผมว่าเหมาะนะครับสำหรับ ท่านผู้ชมที่สนใจที่อยากจะได้บ้านไม้อินเตอร์เป็นบ้านไม้สำเร็จรูปนะครับ ที่ทำจากไม้สน เป็นโครงเหล็กกาวไนท์นะครับที่มีความทนทานแข็งแรง มีอายุยาวนาน มากกว่าสิบปีนะครับที่ทางร้านรับประกันนี่ครับ อีกห้องหนึ่งนะครับเดินขึ้นมาทางด้านบันไดเราเข้ามาเป็นห้อง นอนได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าจะลงด้านในก็สามารถที่จะเอาบันไดพับนี่นะครับ ลงไปด้านล่างได้เลยแล้วก็เดิน ลงทางบันไดนี้ได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่า ฝนตกเราไม่สามารถที่จะออกไประเบียงด้านนอกได้นะครับ หน้าต่างก็สามารถที่จะเปิดรับลมเข้ามาด้านในได้เลยนะครับ โอ้โหผมว่าถ้าในช่วงหน้าหนาวบรรยากาศเย็นๆผมว่าตอบโจทย์ดีเหมือนกันนะครับสำหรับบ้านชมเดือนนี้นะครับเป็นบ้าน สไตล์ที่ อีกแบบหนึ่งนะครับผมว่าท่านผู้ชมเห็นกันน่าจะสนใจนะครับถ้าเกิดว่า อยากจะโทรมาติดต่อสอบถามก็ติดต่อได้ที่เบอร์คุณแอดนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ห้า ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปดหรือคุณน้ำหนึ่งนะครับศูนย์ เก้า สาม สี่ สอง หก หนึ่ง หก เจ็ด เก้านะครับ หรือจะเข้าไปชมที่เพจบ้านไม้อินเตอร์ขอนแก่นที่ Facebook ก็ได้เลยนะครับ ผมนั่งให้ท่านผู้ชมดูนะครับโอ้โหนั่งแบบสบายๆ อากาศดีถ้ามีบ้านสวนนี่ก็อยากจะได้สักหลังนะครับผมว่าได้บรรยากาศที่ดีมากๆเลยสดชื่นสูดอากาศสดชื่นในตอนเย็นๆหรือว่าตอนเช้าๆก็ได้นะครับยิ่งหน้าหนาวผมว่าโอ้โหมานั่งอยู่ด้านบนนี่จิบน้ำร้อนน้ำชาหรือกาแฟนี่ก็เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งที่เป็น บ้านไม้นะครับที่เป็นอัตลักษณ์ของบ้านไม้อินเตอร์ขอนแก่นนะครับครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ